ก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับผมนะฮะวันนี้ผมจะมาแนะนำร้านค้ารับซื้อขายรหัส ROV ราคากันเองมากนะครับผมนะเริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาทขึ้นไปนะครับผมนะไม่ว่ารหัสแบบไหนก็สามารถที่จะเอามาขายได้นะครับผมนะฮะสำหรับใครที่สนใจนะครับผมนะผมจะทิ้งลิงก์ติดต่อไว้ใต้คลิปนะครับผมนะก็สามารถที่จะเข้าไป add เพื่อนแล้วก็ส่งข้อความไปคุยกันได้นะครับผมนะแต่ว่าต้องมีผู้ติดตาม เก้าหมื่น ขึ้นไปนะครับผมนะฮะถึงจะเป็นตัวจริงนะครับผมนะฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะ SeeKerTV อีกแล้วนะครับผมนะฮะอ้าว เอฟ ซี พี่วัดมีคนรู้จักด้วย <laughs> เพิ่งเปลี่ยนชื่อไปมีคนรู้จักอีกเหรอนะก็วันนี้ผมจะมาเล่นซานิสนะครับผมมันก็ทำการอัพ patch ใหม่ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ROV นะซึ่งป่านะสามารถเก็บ stack ได้ครบ สามสิบ แล้วนะครับผมนะซึ่งในวันนี้ผมก็จะไม่ได้มาโชว์โหดหรืออะไรนะวันนี้ผมก็จะมา อ่าลองเล่นซานิสดูนะครับผมนะโดยการแบบว่าเก็บ stack ป่าให้ครบ สามสิบ แล้วก็ passive ของมันครบอีก ยี่สิบ ดูว่ามันจะแรงขนาดไหนนะครับผมนะซึ่ง คืออัพ patch มาใหม่นี่คือมันมีตัว buff หรือตัว nerf นะแต่ว่าซานิสไม่อยู่ในเขาเรียกว่าอะไรไม่อยู่ในการ buff หรือ nerf เลยนะก็คือปกติทุกอย่างนะครับผมนะมันมีเพียงแต่ว่า item ที่มันโหดขึ้นนะฮะเรามาบวกกับซานิสดูว่ามันจะ god สักขนาดไหนนะครับผมนะฮะโอเคซึ่ง ผมก็ไม่เน้นชนะนะคลิปนี้ผมก็จะ เล่นเรื่อยๆกันแล้วกันนะครับผมนะแพ้ช่างมันนะครับผมเพราะว่าผมไม่มี rune อยู่แล้วนะสำหรับใครที่เพิ่งมาดูผมใหม่นะ rune ผมไม่มีนะฮะก็โดนลบไปเนาะ ก็คือผมดูจากตัวเกมฝั่งนู้นแล้วทีมฝั่งนู้นแล้วคือ late game เขาน่าจะได้เปรียบนะได้เปรียบมากๆเลยนะครับผมนะเพราะว่าตัวล้วงอย่างผมเนี่ยคือมันต้องวิ่งเข้าไปหาใช่ไหมมันไม่มีแบบตัวโดดแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอย่างงี้ใช่ไหมก็น่าจะโดนอเล็กเตอร์จับผมง่ายๆเลยนะแล้ว <laughs> มันก็ประมาณนี้แหละนะครับช่างมันก็แล้วกันวันนี้ผมก็จะมาเล่นแบบ nerf ๆก็แล้วกันนะครับผม โอเคฟาร์มเสร็จที่เรียบร้อยนะเขาก็มา gank lane ล่างกันนะแล้วป่าอยู่อ๋อป่าอยู่บนนะ ป่ามันอยู่บนครับผมยืนฟัน creep แบบสบายๆเลยฮะได้ kill ไหมนะข้างล่าง ได้ไหมนะมาจ้าอุ้ยโอ้โหเพื่อนโดนที่หายแล้วมัวแต่ดูฮะ หวัดดีหวัดดีนี่ไงมูลาด เอฟ ซี เหรอ เอฟ ซี เหรอเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยหนึ่ง kill นะครับผมนะฮะก็ มัน <laughs> เมื่อกี้มันพุ่งไป ulti ไงคือมันไม่มี skill หนีผมละแม่งเอ้ยเกือบตายมึง ไม่ได้เกือบตายหรอกเลือดไม่ลดเลยมัน นะฮะต้นเกมเอ้ยได้ kill ว่ะสามสามเสมอว่ะรอบนี้สกอร์สกอร์สามสามนะฮะ เอาออกแป๊บนึงเรด้า โอเคไปฟาร์มต่อดีกว่านะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมเก็บ stack ป่าได้หกแล้วก็ไอ เขาเรียก passive อีกหนึ่งนะครับก็ถือว่าสวยงามเลย ต้นเกมเอาเอามาอีกนิดนึงสวยเพื่อนอ่ะยังไงยังไงเอ้า ไม่เลยผลักไปสักไกลเลย ตีไม่ถึงนะเอาเอาไปคิวเลยถ้างั้นอะ มังกรเลยฮะอย่างงี้ ต้องรีบเอามังกรนะครับผม เพื่อให้เพื่อให้ผมเกิดก่อนนะเพราะว่าผมจะไม่จบแล้วผมไม่เอ็นนะฮะ ซึ่งใครที่เล่นอยู่ทีมของผมผมก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าผมต้องทำคลิปไงเออผมต้องทำคลิปนะอันนี้คือก็เล่นโหมดธรรมดานะครับผมโอ๊ยมูลาดอยู่นี่เพื่อนเอามัน สวยเพื่อนขอโอ้โห มึงนี่สองรอบแล้วนะ <laughs> ไอ้แรดลัดตลอดเลยไอ้ชิบหาย นะใครที่อยู่ทีมผมผมก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าผมไม่ไม่เอ็นนะเออล่างโดนวะ วิ่งไปล่างดีกว่าฮะ ซึ่งก็ผมจะทำคลิปคงไม่ซีเรียสกันหรอกเนาะมั้งมั้งนะขออภัยไปก่อนสี่คนนะฮะ สี่คนสี่คน ยังไงเลือดเหลือเท่าไหร่โอ้โหเลือดแทบไม่ลดเลย สะบัดไม่ตาย โอ้โหกลาง กลางยืนสะเท่เลยพวกมึงยังไงยังไงเอายังไงกูเอามึงอะฮัลโหล carry carry ยังไงต่อไปก็ต่อไปก็อเล็กเตอร์โอ้โหแม่งแรดแม่งผลักเข้าป้อมนะแม่งแรดแม่งผลักหนีตลอดเลยนะซึ่ง <laughs> มันเป็นตัวที่แบบ เกลียดมากเลยถ้าคนเล่นเป็นนะอย่างที่เห็นนะฮะถ้าคนเล่นเป็นแม่งผลักไปไกลมากนะฮะ โอเคมานามาละ ผมเก็บ stack ป่าได้สิบหกแล้วนะครับผมอันนี้คือเกมห้านาทีนะฮะสิบเจ็ดละเกมห้านาทีคืออย่างที่บอกผมเน้นฟาร์มมากฟาร์มจนแบบบ้านแตกอ่ะเออ <laughs> เพราะว่าผมจะทำคลิปนะครับผมนะฮะ ไอ้ ไอ้ยังไงข้างบนยังไงยังไงเพื่อนไปขอเก็บ passive หน่อยปั๊บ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 ตีป้อมตีป้อมแตกเรียบร้อย คือผมซานิสนะถ้าใครเล่นก็น่าจะรู้ดีนะครับผมเวลามันกด ulti โดนฮีโร่ปุ๊บมันจะตีป้อมเป็น true damage ด้วยนะฮะ มังกรต่อแล้วเพื่อนได้ สวย ผมก็เริ่มเกิดแล้วตอนนี้เก็บยี่สิบหกแล้วนะอันนี้คือเกมแปดนาทีแล้วยังไงเพื่อนยังไงเรียบร้อยสะบัดทีเดียวตายนะครับผมเอาเอามูลาด มูลาดยังไงอ่ะอ่ะตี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 เรียบร้อยหมึกเอาไปแดกฮะ <laughs> ต้นเกมแล้วก็เก่งฮะ คือถ้าจะจบจะจบได้นะรอบนี้คือถ้าจะจบตอนเนี้ยจบได้อุ้ย ถ้าจะจบตอนนี้ก็ได้นะครับดันป้อมกลางเห็นปะสลิมก็อยู่เห็นปะดันป้อมกลางยาวได้นะฮะแต่ว่าไม่ทำนะเออเพราะว่าผมทำคลิปนะครับผม สวัสดีเพื่อนยังไง ยังไงยังไงเรียบร้อย มานาหายวะใครรับมานากูไปวะ โลจิม อ๋อนี่นี่มานาเกิดละ คือรอบนี้ผมเตรียมใจมาแพ้อยู่แล้วเพราะ late game แพ้แน่นอนนะฮะคือตัวซานิสคือมันเป็นตัวที่แบบโลภมากนะคนโลภมากเหมือนผมเนี่ยแหละคือถ้าเล่นแล้วโลภมากนี่โอกาสแพ้สูงมากนะครับผมซึ่งถ้าต้นเกมได้เปรียบแล้วต้องให้รีบจบนะฮะนี่ก็เตือนไว้ก่อนนะไม่ใช่แบบว่าทำเลียนแบบผมนะคือเลียนแบบว่าไม่จบอะไรอย่างนี้นะฮะ ฟาร์มต่อยี่สิบแปดแล้ว ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าแล้วฮะสามสิบครับผมไปเอาฮะตัวที่สามสิบ เรียบร้อยสามสิบนะครับผม ตอนนี้ passive ผมมีแค่แปดเองนะฮะผมไปไล่คิวดีกว่านะจังหวะนี้ เฮ้ยมูลาดมูลาดมูลาดอ่ามันกลับมาแล้วเรียบร้อยดิอย่างงี้ปั๊บปั๊บเรียบร้อยสวยตีเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮียหนีดิโอ้โหเยอะเยอะเยอะอ้าเอาเฮียเดินไปทำไมแล้วเอาเอา ตายโดน shutdown ด้วยนะนี่ครับผมเริ่ม late game แล้วเริ่มมันเริ่มสวนได้แล้วฝั่งนู้น โอ้โห ช่างมันนะช่างมันปล่อยเข้าไปครับผม ผมออกของก็ไม่รู้ออกของมั่วๆของผมไปนะ ยังไงยังไงยังไงเราเห็นนะนายอุ้ยโห แรด เฮ้ยอ้าวอ้าวอย่างนี้ก็สวยดีมูลาดวาร์ปติด ยังไงไฟได้นะเพื่อนไฟได้นะโหลไฟได้นะโหลเอามือพี่มาอุ้ยโอ้ยเหี้ย เอลสุโคตรแรง ยิงทีเกาะสั่นเลยนะขนาดผมใส่เกาะทั้งตัวเนี่ย คีพันหกนะฮะแรงมากผมใส่รูนคีแค่ก้อนเดียวเองนะเนี่ย โอ้โอ้เรดาร์อยู่ตรงนี้เอาเรดาร์ออกไป มาด้าจะเอาเหรอเพื่อนด้าจะเอาเหรอด้าอุ้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมึงโหดจังวะเนี่ยเริ่มสวนแล้วฝั่งนู้นชิบหายแล้วไง กูไม่น่าเล่นเลยรู้สึกเสียดายเหมือนกันนะแต่ก็ช่างมันนะ โอ้โห ทำไมผม อันตีแต่มันไม่เข้าแล้วแพนด้ามันออกแล้ววะไปดูดิ ออกมันก็ออกของบางนี่หว่า เอลสูมันยิงแรงมากเลยเมื่อกี้กับอเล็กเตอร์อเล็กเตอร์ก็แรงนะ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลยมีใครอุ้ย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 มาแล้ว มาแล้ว นี่นี่กูเอาอเล็กเตอร์ก่อนนะอเล็กเตอร์ก่อนโอ้ยเหี้ยจับกู มึงมึงอีกตัวมึงอีกตัวโอ้ยโอ้โหอเล็กเตอร์ไม่ใช่อเล็กเตอร์เอลสูโคตรแรงเลย โอ้โห เมื่อกี้ผมพยายามจะเอาอเล็กเตอร์ก่อนนะเพราะว่ากลัวอเล็กเตอร์จับนะแต่ว่าอเล็กเตอร์จับผมทันเสี้ยววิหนึ่งนะฮะแล้วก็ทำให้พวกนี้มันยิงผมฟรีได้ช่วงระยะหนึ่งแล้วผมก็ไม่สามารถที่จะเก็บหมดได้ มันเริ่มมาแล้วอเล็กเตอร์เริ่มฉายแววแล้วเริ่มฉายแววจับแล้วฮะจังหวะนี้คืออย่างที่บอกนะคือฝั่งผมมันไม่มีแบบว่าตัวกระโดดอย่างแพนด้ามันนาคอสอะไรอย่างงี้นะซึ่ง ตัวถึงถึงจะเป็นตัววับยังไงก็โดนอเล็กเตอร์จับอยู่ดีนะฮะ ค่อนข้างที่จะยากนะครับผมนะแล้วก็ตัวล้วงมีแค่ผมคนเดียวด้วยหรือเปล่านะแรดก็ล้วงไม่ค่อยได้ล้วงได้แหละแต่มันไม่ทำนะฮะเออ ดักป่าให้อย่างงี้ ยังไงยังไง โอ้เอลสุอยู่ตรงนี้ มึงยังไงไอสัตว์กูหมั่นไส้มานานแล้วไปแล้วไปแล้ว passive ผมสิบสี่แล้วฮะจังหวะนี้ยังไงยังไงพวกมึงยังไง แพนด้าแพนด้าแพนด้า ไอ้เหี้ยเอ้ยแลกเตอร์แม่ง กลัวโดนจับฮะไปเอามานาดีกว่างั้น เพื่อนถอยโหลเพื่อนมาจาถอย อ้าวอ้าวไม่ฟังไม่ฟังไม่ฟัง ไม่ฟังไอ้ เพื่อนจะเอาเอ้ยมันจับเพื่อนว่ะ ไปช่วยดิฮะอย่างงี้มึงจะนี่ไงสวยไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าอุ้ย อุ้ยไฟไฟโอ้ โอ้ยแพนด้าก็แรง มูลาดมาอันติพอดีนะมูลาดก็อย่างที่บอกก็คือป่ามันอัพ stack มาใหม่นะคือมันก็แรงเหมือนกันนะครับผมนะฮะ เริ่มเริ่มเริ่มฉายแววจะแพ้แล้ววะท่านผู้ชมทำไงดีวะคิวสิบคิวแล้วตอนนี้ passive ผมก็เก็บได้สิบห้าแล้วถ้ามันเต็มยี่สิบใช่ปะใช่ปะถ้าผมจำไม่ผิด อุ้ย อุ้ยเชี่ย แลกเตอร์แลกเตอร์จับกูไม่เชื่อค่ะเรียบร้อย <laughs> อะไรของกูวะเนี่ย โอ้ แลกเตอร์จับผมปุ๊บแม่งทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยผมอะ โอ้ตัวล้วงไม่มีไงทีมผมเรียบร้อยดับอนาถหายเกลี้ยง ว่าไงมาจ้าสวยมาจ้าก็แห้งฮะ โดนสวนแล้วจังหวะนี้แต่ก็แพนด้ายังไงได้ข่าวว่าถึกนักถึกหนาได้ข่าวว่าถึกนักถึกหนาเรียบร้อยชัดดาวไปครับจังหวะนี้ โอ้ยี่แปดต่อยี่แปดสกอร์ถือว่าถือว่าสูสีไม่สูสีเสียเปรียบเลยฮะเออมันมีแลกเตอร์ครับผม แลกเตอร์มันรอจับแต่ผมวะไม่รู้ทำไมนะหรือว่ากูคิดไปเองวะ ผมว่าผมผมว่าผมน่าจะคิดไปเองวะ โอ้แพนด้าเอลสูอยู่ข้างบนอเล็กเตอร์ตรงนั้น ปั๊บโอ้ไม่ตายอีกเรียบร้อยอเล็กเตอร์จับกูจริงด้วยมันรอจับไปผมขนาดปลาบึกแปลงร่างต่อหน้าต่อตามันมันยังไม่จับเลยฮะ สวยเพื่อนเออนั่นแหละแพ้ ทำไงดีวะ ออกของอะไรก็ช่วยไม่ได้แล้วออกเน้นถึกไปเหรอ เน้นถึกโดนจับมันก็แห้งเลยอ้าวอ้าวยังไงยังไงยังอ้าวเรียบร้อยนี่ไงเจอหมัดซ้ายหมัดขวา ทำห้าวเหรอเรียบร้อย ยังไงแพนด้ายังไงยังไงอุ้ยอุ้ยเชี่ยเบื่อไปแล้วอ้าวโอ้โหกูโดนจับอีกแล้วไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยหัวร้อนอะไรเตอร์วะ โหแม่งบวกกันละแม่งมีเกาะตายเกิดขึ้นหมดดูอเล็กเตอร์มันไม่ยอมจับเลยดูดิ มันไม่ยอมจับใครเอามาจับเพื่อนเรามาจับเพื่อนเราไปแล้วไปแล้วยังไงยังไงยังไง ยังไงไอ้สัตว์เอ้ยไอ้สัตว์เอ้ยอติถึงโอ้โอ้โอ้ตายพ่อมึงก็ไม่ได้ทำเหี้ยเลยเลย แม่งเข้าไม่ถึงล้วงไม่ถึงนะฮะมันไม่โอ้โหช่างแม่งแพ้ละ <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งตัวเดียวเลยอเล็กเตอร์เนี่ยว่าแล้ว late game แม่งมันต้องเผยโฉมนะฮะก็ช่างมันผมเตรียมใจมาแพ้อยู่แล้วฮะคลิปนี้ ก็ถามว่าโหดไหมก็ถือว่ามันก็โหดใช้ได้นะสำหรับของแบบนี้นะครับผมนะแต่ว่าคือมันจะโลภเหมือนผมนะใครโลภเหมือนผมนี่มีสิทธิ์แพ้ได้นะครับผมนะถ้าฝั่งนู้นนะมีตัวแบบเหมือนอเล็กเตอร์อะไรอย่างงี้ไม่ค่อยมีตัวล้วงอะไรอย่างงี้ก็อย่าทำเลยนะฮะ ก็ให้รีบจบจะดีกว่านะครับผมนี่ครับผม คือฝั่งมันตัวล้วงสามตัวเลย <laughs> ตัวล้วงสามตัวเลย โอเคนะ ผมได้ข่าวมันอัปเดตหน้า เอ็ม วี พี ใหม่ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวขอขอลองดูดิ ถึงเกมจะแพ้แต่ชีวิตต้องไปยังต้องไปต่อวะเย้เก้ทิปแม่งโคตรได้เลย <laughs> โอ้ นี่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 ไงหน้า เอ็ม วี พี ใหม่ อ๋อ เป็นใครที่มันขึ้น เอ็ม วี พี ก็จะขึ้นโชว์หน้าตรงนี้ใช่ไหมโอ้น่าจะให้มันเต้นด้วยนะ ให้ให้มันเต้นด้วยนี่จะเฟี้ยวมากเลย เดี๋ยวดูได้หน้า เอ็ม วี พี อุ้ยไง เอ็ม วี พี ผม โอเค ก็บายผมเจอกันในคลิปหน้า บาย